ลาวเขาไม่มอง อ่ะเดินหันหน้ามานี่หน่อยคนสวย ร้านเดือนตำถาดนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากเลยกับข้าวอร่อยมาก วันนี้มาทานข้าวที่ร้านเดือนตำถาดศรีราชาชลบุรีค่ะ ฟังเพลงมวนๆไปพร้อมนะพี่น้อง เช้ายันค่ำ
ขอนแก่น
ไหน อ๋อ ซุ้มขอนแก่น ซุ้มขอนแก่น ไม่ทำก็ไม่มีกิน ระวังสะดุดนะลูก อ่ะ ได้ไหมเนี่ย
ไม่เลยจ้ะ
อ้าว อ้าว มาโยก